สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถ สวยยุค เก้าสิบ นะครับ ยุค แปดสิบ กระบะยอดฮิตมากนะครับ isuzu TFR ตอนครึ่ง ตัวรถสภาพเดิมบางโรงงานนะครับ สภาพภายในสวยๆโรงงานเลยนะครับ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ คอนโซลสวยๆหน้า ปัดเรือนไมล์สภาพดีมากใช้งานได้ครบหมดนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมาก ช่วงล่างดีคัสซีสวยนะครับ ตัวถังรถไม่มีผุเลยนะครับ รถ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พร้อมเอาไปใช้งาน เครื่องยนต์เป็นเดิมเดิมแห้งโรงงานนะครับ เครื่องน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ วิ่งทางไกลได้สบายเกียร์เข้าง่ายทุกเกียร์นะครับ ห้องเครื่องแผ่นเพจเดิมหมดนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก สภาพดีมาก เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ หรือพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ